มาต่อกันครับ ห้าสิบสี่ เดี๋ยววันนี้น่าจะถึง ห้าสิบห้า ห้าสิบหก เออพี่คิดว่าพี่น่าจะเฉลยถึง ห้าสิบหก นะครับ เพราะว่า log กับ Expo รวมกัน สี่ เรื่องเนาะเดี๋ยวพี่พูดไว้มันเรียงตามเรื่องนะครับ ก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะซึ่งถ้ากลางคืนนี้ไหวเดี๋ยวมาเฉลยต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็ดูก่อนแล้วกันนะว่าไหวหรือไม่ไหวนะครับ ต้องดูสภาพตัวเองวันนี้ก่อนนะ ซึ่งคราวนี้ข้อที่ ห้าสิบสี่ เนี่ย solution fx มีค่าเท่ากับตัวของ สอง ห้า หก สาม อย่างพี่พูดไว้นะครับว่าโจทย์ข้อนี้มันผิด เพราะว่าอะไร เพราะการที่น้องได้ตัวของฟังก์ชัน y เท่ากับตืดตืด x เราไม่มี x ให้แทนนึกออกไหมพอไม่มี x ให้แทนปุ๊บก็หมายความว่า y เนี่ยก็จะเป็นตัวของค่าหรือ fix ค่าคงที่คือจะต้องเป็นค่านี้เลยถูกไหมครับ ดังนั้นในข้อนี้อย่างพี่พูดไว้ว่าถ้าสมมุติว่าในข้อสอบจริงในข้อสอบจริงก็เป็นแบบนี้นะครับ พี่ก็เลยบอกไว้ตั้งแต่แรกเนาะว่าตัวของข้อที่ ห้าสิบสี่ จะไม่มีคำตอบนะครับ ถ้ามีคำตอบก็คือน้องเสกมาแล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันไม่มีค่า x ให้แทนน่ะพอไม่มีค่า x ให้แทนปุ๊บแสดงว่าค่า y คงที่ ค่า y คงที่ก็คือโดเมนเป็น r นะครับ ส่วนตัวของค่า range ก็จะเป็นค่าตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งพอเป็นค่าตัวนี้ปุ๊บ การที่น้องได้ range เท่ากับค่าที่เยอะมากๆ ซึ่งน้องไม่สามารถหาได้อยู่แล้วนะครับ จับไปลบกันกับตัวของ b แสดงว่าน้องก็ต้องไปหาว่า เอ้ย ค่าของ b เนี่ย ตัวของโดเมนของ g มีค่าเท่าไหร่ แล้วเราก็จับไปลบกับค่าของ a ซึ่งเราไม่รู้ว่าค่าของ a มันอยู่ที่เท่าไหร่ ยังไงยังไงมันต้องลบแน่ๆ มันไม่ถึงตี้แน่ๆ นะครับ ดังนั้นสิ่งน้องได้ออกมาเนี่ย ในข้อนี้มันก็เลยไม่มีคำตอบ แต่ด้วยความที่พี่อยากรู้ว่ามันมีคำตอบ เพราะถ้าสมมุติเราพูดถึงมันก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มันก็ดัดแปลงมาจากข้อสอบ admission ละกันเนาะ พี่ไม่บอกปีแล้วกันนะครับ เราไปหาเอาเองนะ ซึ่งคราวนี้ในการดัดแปลงในข้อนี้พี่ก็เลยเดาไว้ว่าตัวข้างบนเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ x หรือเปล่า เพราะเราดูจากคำตอบนะครับ ดังนั้นตัวนี้พี่จะเติมค่า x เข้าไปนี่ในเล่มพี่ไปเติมเข้าไปนะ เพราะว่าหลายๆคนจะเข้าใจว่ามันมีนะครับ แต่จริงๆคือมันไม่มี ก็น้องก็จะได้มาเห็นในเนี่ยในเฉลยตอนที่น้องอ่านไม่งั้นก็ในคลิปนี่แหละนะครับ ว่าอธิบายออกมาว่าเติม x มาจากไหนนะครับ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ a คือ range ของฟังก์ชัน f แล้วก็ตัวของ b คือโดเมนของฟังก์ชัน g อ่าหาโดเมน range แล้วเขาให้จับตัวของ b ลบ a นะครับเท่ากับเท่าไหร่ก็จับตัวของเซตคำตอบมาลบกันเนาะ คราวนี้ตัวแรกก็เลยหา a ก่อนนะครับ a ที่เราได้ออกมา a คือ range ถูกไหมครับ range ของ f พอ a คือ range ของ f ปุ๊บ หมายความว่าน้องก็ไปหา range ของ f ออกมานะครับว่า range ของ f เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมแสดงว่าในสเกลที่ หนึ่ง หรือว่าในโซนที่ หนึ่ง ที่น้องจะได้ออกมาเนี่ยในตัวแรกนะนั่นก็คือเราไปหา range ก่อนถูกไหมครับ หา range ในตัวของ f ก็ fx เท่ากับ สอง ยกกำลัง สอง ห้า หก สาม x นะครับลบด้วย สองศูนย์สองศูนย์อ่านี่พี่เติม x เข้าไปเนาะหา range ก็ตรงตัวเลยนะครับ เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x เนาะแล้วก็จัดรูปนะครับ ดังนั้นตัวนี้พี่ก็เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x ตัวนี้ก็จะเป็น fy fx คือ y ถูกไหมครับ ก็เปลี่ยนเป็น x เท่ากับตัวข้างบนก็จะเป็น สอง ยกกำลัง สอง ห้า หก สาม y ลบด้วย สองศูนย์ สองศูนย์ ซึ่งเราต้องจัดให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับถูกต้องไหมครับพอเป็น y เท่ากับปุ๊บอ่ะเราก็จัดรูปเลยก็ย้ายข้างตัวของสองศูนย์สองศูนย์มาก็จะเป็นบวกสองศูนย์สองศูนย์ เท่ากับในโซนของตัวนี้ก็จะเป็นสองยกกำลังสองห้าหกสาม y ถูกต้องไหมครับอยากให้เหลือแค่ค่า y ก็ take ค่า log เข้าไปตัวนี้น้องก็ take log เข้าไป เพราะเราต้องการให้ตัว เลขยกกำลังข้างบนมันหายถูกต้องไหมให้ตัวของฐานข้างล่างมันตัดถูกต้องไหมครับดังนั้นเราก็ take ค่า log เข้าไปซึ่ง log ที่เรา take ก็เป็น log สอง ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บค่าที่เราได้ออกมาตัวนี้ก็จะเป็น log สอง x บวกด้วยสองศูนย์สองศูนย์ เท่ากับ สองห้าหกสาม y ซึ่งพอน้องย้ายข้างไปปุ๊บเราต้องการหาค่าของ y เท่ากับถูกต้องไหมครับก็ย้ายข้างไปก็จะเป็น y เท่ากับ log x บวกสองศูนย์สองศูนย์ หารสองส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วยสองห้าหกสาม ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะหาเวลาน้องดูปุ๊บแสดงว่าเราก็จะต้องไปหาใช่ไหมครับว่าตัวของขอบเขตของตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมครับซึ่งพอเราต้องการหาขอบเขตปุ๊บอ่ะพอน้องจัดรูปให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับอ่ะก็อย่างที่พี่พูดไว้นะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยพี่ก็เลยเดาไว้ว่ามันน่าจะให้ตัวของฟังก์ชันข้างหน้าเนี่ยเป็นฟังก์ชัน f inverse นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเราไปหาตัวของฟังก์ชัน f inverse แล้วใช่ไหมตัวเนี้ยเมื่อกี้เราเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x ถูกไหมครับแล้วก็ย้ายข้างจัดรูปเนาะพอน้องย้ายข้างจัดรูปปุ๊บเงื่อนไขที่น้องได้ออกมาเนี่ยก็อย่างที่พี่พูดไว้นะครับว่าในเนี้ยถ้าสมมุติเราใช้เงื่อนไขที่เราได้ออกมาก็คือเราทำการแปลงให้มันกลายเป็นอะไรครับเราทำการแปลงให้มันกลายเป็นตัวของฟังก์ชัน inverse ถูกต้องไหม ซึ่งพอน้องแปลงให้เป็นฟังก์ชัน inverse ปุ๊บน้องจะเห็นเลยนะครับว่ามันไม่ได้อยู่ในรูปของ x เท่ากับถูกไหมอย่างตัวเนี้ยถ้าสมมุติตอนแรกที่น้องแปลงให้มันเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x ใช่ไหมเราก็แปลงกลับย้อนกลับไปตัวนี้ก็จะเป็น x เท่ากับ log สอง ตัวนี้ก็จะเป็น y บวกกับสองศูนย์สองศูนย์ ส่วนด้วยอะไรครับสองห้าหกสาม ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกอ่ะน้องอาจจะไม่ต้องแปลงแบบนี้เลยก็ได้นะน้องอาจจะย้ายข้างลงมาเลยก็ได้นะครับไอ้ก้อนเนี้ยน้องย้ายลงมาเลยนะครับซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็จะได้มาเลยว่าค่าของ y หรือค่าของ range เนี่ย y แน่นอนเลขหลัง log ต้องมีค่าเป็นจำนวนจริงบวกใช่ไหมครับก็คือต้องมีค่ามากกว่าศูนย์เนาะนะหลังฐาน log ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์แสดงว่า y บวกด้วยสองศูนย์สองศูนย์ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์แสดงว่า y มีค่ามากกว่า ลบสองศูนย์สองศูนย์ พอ y มีค่ามากกว่าลบสองศูนย์สองศูนย์ปุ๊บอ่ะเราไปหา range ต่อนะครับอันนี้พี่เสกให้มันมีคำตอบนะให้พี่พูดไว้นะครับว่าอ่าจะผิดจะถูกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าตามข้อสอบที่ออกมาก็คือมันไม่มีคำตอบนะในข้อนี้แต่ว่าอันนี้พี่เสกให้เฉยๆนะครับไว้เป็นมุมมองในการศึกษาแล้วกันเนาะคราวนี้ตัวต่อไปก็คือ จี เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ โจทย์เขาบอกว่าว่า จี เอ็กซ์ เท่ากับตัวของ log เศษหนึ่งส่วนสองตัวข้างหลังก็จะเป็นอะไรครับ x บวกด้วยสองห้าหกสาม ซึ่งตัวของ b b คือโดเมนของ g พอ b คือโดเมนของ g ปุ๊บเราก็ไปหาเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็น y เท่ากับแล้วใช่ไหมเพราะว่าตัวของ gx เนี่ยมันก็คือค่าของ y พอเป็น y เท่ากับแล้วปุ๊บก็ดูแค่ x x เป็นเลขหลังฐาน log หลังฐาน log ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ตัวนี้ก็เป็น x บวกสองห้าหกสามต้องมีค่ามากกว่าศูนย์พอมีค่ามากกว่าศูนย์ปุ๊บ x มีค่ามากกว่าสองห้าหกสามอ่ะ ซึ่งพอน้องได้ค่าทั้ง a แล้วก็ b มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จับสองค่าเนี่ยมาลบกันถูกไหมเพราะอันนี้ก็คือเซตของ a อีกตัวหนึ่งก็คือเซตของ b ถูกไหมครับแสดงว่าพอน้องจับเซตสองเซตมาลบกันปุ๊บสิ่งน้องได้ออกมาก็คืออะไรครับ นั่นก็คืออ่ะเราเขียน a ไปก่อนก็ได้ a คือ ลบ สองห้าหกสาม ชี้ไปทางบวก ถัดไป b ก็คือเริ่มตั้งแต่ตัวของ ลบสองศูนย์สองศูนย์ ก็ชี้ไปทางบวกเหมือนกัน แสดงว่าเราจับ a ลบจับ b ลบ a ถูกไหม b ลบ a หรือ a ลบ b วะจับ b ลบ a ใช่ไหมแสดงว่าสีดำคือเส้น b ถูกไหมครับลบด้วยตัวของ a แสดงว่าเราก็ลบตรงนี้ทิ้ง พอลบตรงนี้ทิ้งปุ๊บเส้นที่เหลืออยู่ก็จะเหลือตั้งแต่ตัวของลบสองห้าหกสามไปจนถึงจุดนี้ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นช่วงจุดปิด เพราะแน่นอนมันไม่จับมาลบกัน เพราะการที่เราจับมาลบคือเอาตัวหน้าไม่เอาตัวหลังใช่ไหมตัวหน้าเนี่ยยังเอาอยู่ ตัวข้างหลังเนี่ยมันไม่เอาลบสองศูนย์สองศูนย์ดังนั้นสองศูนย์สองศูนย์เราก็ยังเอาอยู่เนาะไหมแสดงว่าตัวที่เราได้ออกมาในคำตอบนะครับ กรณีที่เขาถามหา b ลบ a ก็จะมีค่าเท่ากับเปิดลบสองห้าหกสามไปจนถึงปิดสองห้าสองศูนย์สองศูนย์นี่นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ก็เลยตอบไปอยู่ในโซนของข้อที่สามนั่นเองนี่นะครับ ซึ่งพี่พูดไว้นะถ้าสมมติในห้องสอบไม่มีคำตอบนะครับ แต่อันนี้พี่เดาว่าคนออกข้อสอบเขาน่าจะออกมาเป็นสเกลนี้แหละนะครับ ไม่น่าจะเกินนี้หรอกนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาตอบเป็นยังไงนะ แต่ว่าอย่างพี่พูดไว้ว่าเพื่อประโยชน์ในการศึกษาแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติโจทย์ข้อนี้มันออกถูกเนี่ยมันถือว่าค่อนข้างวัด concept ได้ดีเลยนะครับในการหา domain range เนาะอ่านี่นะครับ ซึ่งคราวนี้ค่าที่เราได้มาก็ตอบข้อสามนั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้เนาะถัดไปห้าสิบห้านะครับ ห้าสิบห้าต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะเป็นการแก้สมการแล้วก็เป็นการเช็คช่วงคำตอบด้วยเนาะ ห้าสิบห้าถ้า A เป็นเซตของคำตอบตึ๊ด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 และ B เป็นเซตของคำตอบตึ๊ดตึ๊ดเหมือนกันนะครับ โจทย์ก็บอกว่าจงหาค่าของ A ลบ B ตรงกับข้อใดถูกไหมพอ A ลบ B ตรงกับข้อใดปุ๊บอ่ะเราจัดรูปก่อนว่า A เนี่ยมันจะต้องไปตรงกับอะไรบ้างนะครับดังนั้นอ่ะ solution ของ A solution ของ A ที่เราจะได้ออกมาก็คือ log x กำลังสองลบแปด ตัวนี้ก็จะเป็น สอง x กำลังสอง บวก หก x เท่ากับหนึ่งถูกไหมครับ พอเท่ากับหนึ่งปุ๊บค่าเลขที่น้องได้ออกมาคืออะไรต่อครับค่าเลขที่น้องได้ออกมาในตัวถัดไปนั่นก็คือเราก็แค่ไปแก้สมการล็อกเฉยๆถูกต้องไหมอันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยถูกต้องไหมครับแสดงว่าอ่ะอันดับแรกกันเลยถ้าสมมติเวลาพี่เขียนนะในข้อนี้พี่พูดไว้มันเหมือนจำนวนจริงเลยเดี๋ยวน้องต้องเขียนเงื่อนไขถ้าไม่เขียนเงื่อนไขเนี่ยโอ้ยากเลยนะครับน้องเหนื่อยแน่นอนนะครับดังนั้นโซนข้างล่างเนี่ยแน่นอนฐานล็อกนะครับต้องมีค่ามากกว่าศูนย์แต่ไม่เท่ากับหนึ่งถูกไหมครับแสดงว่าค่าที่น้องได้ออกมาในโซนข้างล่างเนี่ยสมมติเวลาเราทำเนี่ยคือน้องสามารถทำได้สองแบบนะคือเช็คคำตอบกับอีกอันหนึงก็คือเขียนเงื่อนไขไปเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะถ้าสมมุติเป็นพี่พี่เขียนเงื่อนไขไปก่อนนะครับว่าตัวของฐานล็อกข้างล่าง x กำลังสองลบแปดต้องมีค่ามากกว่าศูนย์และ x กำลังสองลบแปดต้องมีค่าไม่เท่ากับหนึ่ง นี่เพราะคุณสมบัติของฐานล็อก และคุณสมบัติที่สองก็คือตัวของ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์เพราะแน่นอนเลขหลังฐานต้องมีค่ามากกว่าศูนย์หรือเป็น r บวก พอเป็น r บวกปุ๊บตัวนี้ก็ยกกำลังเข้าไปนะครับด้วย x กำลังสองลบแปดตัวนี้ก็จะเป็น log x กำลังสองลบแปดตัวนี้ก็จะเป็น สอง x กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสองลบแปดทั้งหมดยกกำลังหนึ่งถูกไหมครับซึ่งตัวนี้ก็ใช้คุณสมบัติล็อกเนาะว่า a ยกกำลังล็อกฐาน a ถูกไหมครับก็ตัดกันตัวนี้ก็จะเป็นค่าของ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสองลบแปด ย้ายข้างถูกไหมครับตัวนี้ก็จะเป็น x กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ แล้วก็ย้ายข้างลบแปดมาก็เป็นบวกแปดเท่ากับอะไรครับศูนย์แยกสองเล่มมาตัวนี้ก็จะเป็น x บวกสี่คูณกับ x บวกสอง เท่ากับศูนย์ พอ x บวกสี่คูณ x บวกสองมีค่าเท่ากับศูนย์ปุ๊บหมายความว่าไงครับหมายความว่าค่า x ที่น้องได้ออกมาจะมีสองค่าก็คือ x เท่ากับลบสองกับลบอะไรครับ ลบสี่ นี่ ซึ่งถ้าสมมุติน้องเช็คช่วงตอนแรกนะเออเนี่ยตอนนี้ฮะสมมติพี่ให้มุมมองนะน้องเช็คช่วงตอนแรกอ่ะช่วงที่น้องได้ออกมาคือ x ลบแปดใช่ไหมมีค่ามากกว่าศูนย์ใช่ไหมครับแยกสองเล็บออกมาก็จะเป็นเอ่อ x กำลังสองลบด้วยตัวของ square root แปดทั้งหมดกำลังสองเนี่ยมันก็จะได้ออกมาเป็น x ลบสอง root สองคูณกับ x บวกสอง root สองเนาะซึ่งตัวเนี้ยถ้าสมมุติน้องเช็คปุ๊บอ่ะเงื่อนไขที่น้องได้ออกมาตัวของสอง root สองอ่ะมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณกับสอง หนึ่งจุดกว่าๆ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่อ่ะคูณกับสองมันจะไม่เกินสามนึกออกไหมนั้นตัวเนี้ยน้องจะเห็นเลยว่าลบสี่มันใช้ไม่ได้นะครับซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บก็ต้องไปเช็คดีๆใช่ไหมเพราะอันนี้มันคือเครื่องหมายมากกว่าพอเครื่องหมายมากกว่าปุ๊บก็ต้องชี้ออกชี้ออกถูกไหมครับนั้นเลขที่อยู่ตรงกลางเนี่ยคือลบสองลบสองแล้วก็ตัดทิ้งหรือถ้าสมมติใครไปเช็คคำตอบนะครับอย่างเนี้ยถ้าสมมติใครไปเช็คคำตอบก็คือเราต้องการหา a ใช่ไหมก็เอาค่าทั้งสองอันไปเช็คคำตอบเช็คคำตอบเช็คไงเอาลบสองแทนค่าเข้าไป ในเงื่อนไขที่เราได้ออกมาตอนแรก ถ้าลบสองแทนค่าเข้าไปตัวนี้ก็เป็นลบสองกำลังสองลบด้วยแปดจะเป็นสี่ สี่ลบด้วยแปดมีค่ามากกว่าอะไรมากกว่าศูนย์จริงไหมลบสี่มากกว่าศูนย์อ่ะก็ผิดแล้วเนี่ยเห็นไหมลบสองก็ตัดทิ้งดังนั้นเงื่อนไขอ่ะที่เราเขียนตอนแรกอ่ะเพราะจะได้เอามาเช็คนะครับถัดไปสมมุติน้องแทนเป็นลบสี่ลบสี่ก็ลบสี่กำลังสองได้สิบหก สิบหกลบแปดมากกว่าศูนย์ได้ไหมได้ถูกไหมครับแสดงว่าค่าที่น้องได้ออกมาตัวนี้เวลาน้องเอาไปเช็คปุ๊บอ่ะน้องก็จะได้คำตอบออกมาว่า A คือเซตของลบสี่ นะเช็คคำตอบ ตัวนี้นะครับ พอน้องเช็คด้วยตัวของคำตอบปุ๊บสีน้องจะได้ออกมาคืออะไรต่อครับสีน้องจะได้ออกมาตัวถัดไปหา b ต่อ b ที่เราจะได้ออกมาก็คืออะไรครับ b ที่เราจะได้ออกมาก็คือ log x กำลังสองลบแปด สอง x บวกกับ log x กำลังสองลบแปด x บวกสาม เท่ากับหนึ่ง ซึ่งตัวนี้ถ้าเวลาน้องเขียนเงื่อนไขให้เขียนเงื่อนไขเดิมนะครับว่าอ่าค่า x ที่เราได้ออกมา x กำลังสองลบสามต้องมีค่ามากกว่าศูนย์และ x กำลังสองลบสามต้องไม่เป็นหนึ่ง ซึ่งพอน้องได้เงื่อนไขนี้ออกมาปุ๊บสีน้องได้ออกมาตัวถัดไปคืออะไรครับแน่นอนจับมาบวกกันก็จับตัวของฐานฐานเท่ากันจับเลขหลังฐานมาคูณกันใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็น x กำลังสองลบแปดตัวนี้ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ คูณกับ x บวกสามจริงๆน้องควรเช็คเงื่อนไขเลขหลังฐานด้วยนะครับแต่นี้ไม่เป็นไรเนาะเราก็เช็คเช็คไป ตัวนี้ก็จับไปยกกำลังเหมือนเดิมก็จับไปยกกำลัง x กำลังสองลบแปดนี่ x กำลังสองลบแปดนั้น อ่า a ยกกำลังล็อกฐาน a นะครับก็ตัดตัวนี้ก็จะเหลือเป็นอะไรครับ สอง เอ็กซ์ คูณกับ x บวกสาม มีค่าเท่ากับ x กำลังสองลบแปดทั้งหมดกำลังหนึ่งอ่ากระจายกระจายการคูณเข้าไปตัวนี้ก็เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสองลบแปดน้องจะเห็นเลยนะครับว่ามันมีค่าเท่ากับตัวของโซนแรกเลยนะครับแต่แตกต่างกันตรงไหนแตกต่างกันตรงที่ว่าอ่ะเวลาน้องเอาเข้าไปเช็คปุ๊บนะสีน้องได้ออกมาในข้อนี้ก็จะเป็นค่าของอะไรครับก็ย้ายข้างไป x กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ บวกแปด เท่ากับศูนย์ ซึ่งค่า x ที่น้องได้ออกมาจะมีอยู่สองค่าคือ x เท่ากับอะไรครับลบสี่กับลบอะไรครับ ลบสองบวกสี่กับบวกสองเออ นะแป๊บหนึ่งนะพี่เช็คก่อน อ๋อตัวนี้ได้มาเป็น x บวกสี่ถูกไหมเวลาน้องแยกออกมาตัวนี้ก็จะต้องเป็นลบนะครับได้เป็นลบนั่นเอง พอลบสี่กับลบสองปุ๊บเราเข้าไปเช็คเงื่อนไขเลยถูกไหมครับพอเช็คเงื่อนไขที่เราได้ออกมาในตัวแรกอ่าแน่นอนถ้าสมมุติว่าน้องแทนลบสองเข้าไปตัวนี้ก็ไม่ได้คำตอบแล้วเนี่ยลบสองก็ตัดทิ้งถูกไหมถัดไปเราเอาลบสี่มาแทนบ้างอ่ะสมมุติน้องเอาลบสี่เข้าไปแทนลบสี่เข้าไปแทนปรากฏว่าลบสี่น้องแทนค่าเข้าไปในตัวหลังลบสี่บวกสามอ่ะได้เท่าไหร่ครับได้ลบหนึ่งปรากฏว่าลบสี่ก็ใช้ไม่ได้เพราะน้องแทนเข้าไปในเงื่อนไขตัวนี้ปุ๊บแล้วคราวนี้มันได้ออกมาติดลบซึ่งเรารู้ว่าเลขหลังฐานห้ามติดลบใช่ไหมตัวนี้ก็ต้องเป็น x มีค่ามากกว่าลบสามเนี่ย ตัวนี้ค่า x ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์เนี่ย แสดงว่าเงื่อนไขที่เราได้ออกมาในข้อนี้แน่นอนทั้งลบสี่กับลบสองใช้ไม่ได้ทั้งคู่ตัวนี้ก็ตัดทิ้งตัดทิ้งก็หมายความว่าตัวนี้เซต B ของเราก็จะตอบเป็นเซตว่างแสดงว่าโจทย์เขาถามหาจับตัวของอะไรนะครับ a ลบ b ใช่ไหมโจทย์เมื่อกี้จับ b ลบ a เนาะ พอ a ลบ b ปุ๊บเงื่อนไขที่เราได้ออกมาก็จะเป็นตัวของเซตของสี่ ลบสี่ ลบด้วยตัวของเซตว่างแสดงว่านี้จับมาลบกันก็ตอบเป็นลบสี่จบ นี่ อ่ะอันนี้ก็เลยตอบเป็น ข้อสามนั่นเองนะครับลบสี่เนาะ อ่ะข้อท้ายละห้าสิบหกนะครับห้าสิบหกข้อล็อกข้อข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัวนี้ให้เป็นล็อกยี่สิบฐานหนึ่งศูนย์หนึ่งเท่ากับ a ใช่ไหมครับถัดไปก็จะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งฐานสองศูนย์สองศูนย์ มีค่าตรงกับข้อใดถูกไหมครับดังนั้นอันนี้เขาต้องการให้เราไปจัดรูปเป็น a เนาะดังนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นั้นเราไปสังเกตที่คำตอบก่อนคำตอบมีเศษส่วนทั้งบนทั้งล่างถูกไหมครับพอคำตอบมีเศษส่วนทั้งบนทั้งล่างปุ๊บก็แสดงว่าเราก็ติดคาตรงนี้ไว้ก่อนว่าล็อกยี่สิบฐานหนึ่งร้อยหนึ่งเป็น a ถูกไหมดังนั้นอ่ะเราก็พยายามทำให้จัดรูปจัดรางให้มันเป็นล็อกยี่สิบฐาน a บวกหนึ่งแต่ถ้าสมมติเป็นพี่นะเป็นพี่นะพี่ใช้คุณสมบัติล็อกเลย ล็อกยี่สิบ ส่วนด้วย ล็อกหนึ่งศูนย์หนึ่ง เท่ากับ a นี่ใช้คุณสมบัติล็อกในการแยกเลขหลังฐานกับฐานออกมานะครับโดยที่พี่ให้ฐานเท่ากันก็คือเป็นฐานสิบเนาะข้อนี้ ถัดไปตัวอีกฝั่งหนึ่งเขาถามหาอะไรครับล็อกหนึ่งศูนย์หนึ่งฐานสองศูนย์สองศูนย์ แสดงว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งฐานสองศูนย์สองศูนย์ปุ๊บเราก็แค่ไปดูว่าเอ้ยความสัมพันธ์ของสองศูนย์สองศูนย์มันมีอะไรบ้างถูกไหมซึ่งถ้าเป็นพี่พี่ก็แยกเหมือนเดิมตัวนี้ก็จะเป็นล็อกหนึ่งศูนย์หนึ่ง ส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วยล็อก สองศูนย์สองศูนย์ ซึ่งพอเป็นล็อกสองศูนย์สองศูนย์ปุ๊บแน่นอนเรารู้ว่าล็อกสองศูนย์สองศูนย์อ่ะมันเกิดจากหนึ่งศูนย์หนึ่งคูณอะไรครับคูณสิบ เออคูณยี่สิบ เนาะไหมดังนั้นจากคุณสมบัติของฐานล็อกที่น้องได้ออกมาคืออะไรครับคุณสมบัติของฐานล็อกที่น้องได้ออกมานั่นก็คืออ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างเนาะว่าคุณสมบัติล็อกที่เราใช้ใช้อะไรบ้าง นั้นข้อหนึ่งคุณสมบัติล็อกที่เราใช้ตอนแรกนั่นก็คือเราใช้ตัวของ log a ฐาน b สามารถแปลงกลายเป็นตัวของ log a ฐาน n ส่วนด้วยตัวของ log b ฐาน n ได้นี่แยกฐาน log กับเลขหลัง log ออกจากกัน ถัดไปคุณสมบัติที่สองที่เราใช้ก็คือ log a ฐาน n บวกกับตัวของ log b ฐาน n ก็สามารถทำให้ตัวของห้าฐานเท่ากันก็จับเลขหลังฐานมาคูณกันนี่ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บค่าที่เราได้ออกมาคืออะไรครับค่าที่เราได้ออกมาในข้อนี้อ่ะเราก็ทำฐานข้างล่างเลยหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะจริงๆน้องปรับได้เลยนะแต่ว่าของของพี่พี่จัดรูปก่อนตัวนี้ก็จะเป็นอ่า ล็อกหนึ่งศูนย์หนึ่งข้างล่างมันคูณกันอยู่ใช่ไหมเราก็สามารถแยกออกมาได้ก็เป็นล็อกยี่สิบ บวกกับล็อก หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่ นะ ซึ่งพอน้องได้ตัวนี้ออกมาปุ๊บเราต้องการหาค่าอะไรนะครับต้องการหาค่า a ถูกไหมพอน้องต้องการหาค่า a ปุ๊บสิ่งที่น้องจะได้ออกมาในข้อนี้คืออะไรต่อแล้วก็แทนค่าเข้าไปก็ได้นะครับซึ่งอย่างข้อนี้พี่ครับผมแทนหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นล็อกยี่สิบส่วน a ได้ไหมก็ได้นะครับเพราะอันนี้อ่ะถ้าสมมติน้องจัดรูปไปน้องก็เป็นล็อกหนึ่งศูนย์หนึ่งเท่ากับอ่าล็อกยี่สิบส่วน a ก็แยกข้างสมการเนาะ พอน้องแยกข้างสมการปุ๊บค่าที่เราได้ออกมาก็คือล็อกหนึ่งศูนย์หนึ่งทุกตัวก็แทนค่าเข้าไปก็จะเป็นล็อก ยี่สิบส่วน a ตัวข้างล่างก็จะส่วนด้วยตัวของ ล็อก ยี่สิบบวกกับล็อกยี่สิบส่วน a ซึ่งล็อกยี่สิบจริงๆเราดึงออกไปได้ถูกไหมไอ้ตัวเนี้ยอ่ะถ้าสมมติเราดึงออกไปปุ๊บมันก็จะไปตัดกับตัวบนใช่ไหมพอมันตัดกับตัวบนปุ๊บเลขที่เราได้ออกมาตัวนี้ก็ตัดกันเลยนี่ล็อกยี่สิบดึงออกไปแล้วก็ตัดกับตัวบนไปเลย พอตัดกับตัวบนปุ๊บตัวข้างบนเป็นหนึ่งส่วน a ตัวข้างล่างก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วน a ใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นหนึ่งส่วน a ตัวข้างล่างก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วน a แสดงว่าตบ a ขึ้นไปก็จะเป็น a บวกหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวของหนึ่งส่วน a เราก็ตบขึ้นไปเลยเนาะเพราะเศษส่วนซ้อนเศษส่วนนะครับก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเนาะก็คูณด้วย a ส่วนด้วยตัวของ a บวกหนึ่ง ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ a ตัดกับ a จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยตัวของ a บวกหนึ่ง งั้นคำตอบที่เราได้ออกมาข้อนี้ก็จะตอบในข้อไหนครับก็จะตอบลงไปในข้อที่ หนึ่งนั่นเองนี่นะครับข้อนี้ก็สวยนะพี่ก็ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ หนึ่งนั่นเองอ่า อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงก็ เดี๋ยวถ้าคืนนี้ถ้าไหวนะครับหลังจากพี่สอนเสร็จเนาะเพราะเดี๋ยวพี่ไปว่ายน้ำต่อนะครับเดี๋ยวถ้าสมมติคืนนี้ถ้าไหวแล้วก็เดี๋ยวพี่มีสอนคาบกลางคืนเสร็จแล้วสมมติว่าเออยังมีแรงในการมาอัดคลิปอยู่เดี๋ยวก็จะมาอัดห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบให้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของกฎการนับแล้วก็ตัวของความน่าจะเป็นนั่นเองนะครับดังนั้นอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะครับไปเซียยังไม่รู้ว่าจะตัดคลิปตอนไหนเลยเนี่ยไป พักผ่อนได้ครับผม สวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะก็จะพยายามมาลงทุกวันแล้วกันนะครับให้มันต่อเนื่องแล้วกันนะบ๊ายบายเจอกันครับผมหวังว่าจะเข้าใจนะติดตรงไหนก็ทักมาถามได้นะครับสวัสดีครับเซีย
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe เย้ย subscribe เย้ย subscribe เฮ้ย ถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเพจขอโจทย์จารย์เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ และเทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์บอลจะเอามาฝากในอนาคตด้วยครับ